สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านนะคะอยู่ที่อำเภอประจันตคามนะคะ จังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของร้านนะคะป้าพรป้าพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าพรนะคะก็ขายขนมปังปิ้งนะคะได้มาประมาณ 8-9 เดือนนะคะยังไม่ถึงปี อันนี้ก็จะมีเป็นไส้เผือก
มะพร้าวอ่อนข้าวโพด
สังขยา
คัสตาร์ดช็อกโกแลต
เนยน้ำตาลนะคะเนยนมน้ำตาล
ค่ะเนยน้ำตาลนม
เนยน้ำตาลนมนะคะอันนี้ก็จะเป็นไส้เผือกนะคะ ถ้าเป็นรูปแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ลูกละ10 บาทค่ะไส้ทะลัก
ให้ไส้เยอะมาก ถ้าเป็นปั
ปังปิ้งแผ่นละ 5 บาทจ้า
งปิ้งแผ่นละ 5นะคะ
คู่ละ10 บาท
ขนมปังปิ้งก็ราคาแผ่นละ5 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นคู่ก็10 บาทนะคะ ขนมปังที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือทำเองนะคะ ไส้ก็ทำเองใช่ไหมคะป้าพร
ค่ะไส้ทำเองค่ะ
เนี่ยนะคะให้ไส้เยอะมาก มีทั้งแบบเป็นลูกแล้วก็
ลูกละ10 บาทไส้ทะลักค่ะ
เป็นแผ่นนะคะ
แผ่นก็แผ่นละ5ทาได้ทุกหน้าค่ะ
ป้าพรขายทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่4 โมงเย็นยัน2 ทุ่มครึ่งค่ะ
แต่ก่อนป้าพรทำอะไรมาก่อนที่จะมาขายขนมปังปิ้งคะ
ทำเป็นลูกจ้างเขาทำเป็นพวกนี้แหละค่ะ
อ๋อ
ลูกจ้างเขาพอเท่าแก่เขาเลิกทำก็เลยมาทำเอง
เป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับถือว่าโอเคไหมขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ขายดีเนาะ
จ้ะขายดีค่ะ
เชื่ออยู่ว่าขายดีเพราะว่า
<laughs>
ปิ้งแทบไม่ทันนะคะ
ขายดีมาก
ขายดีมากๆเลยค่ะ ร้านนะคะอยู่ด้านข้างกับ แว่นท็อปเจริญนะคะอยู่ตรงข้ามกับโลตัสเฟสนะคะอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนนะคะ
ได้แล้วจ้ะ ใช่
ขายดีมากนะคะ ป้าพรคะขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีๆขายหมดทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ